เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับทางแมนซิตี้เตรียมพร้อมเจอข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียเพื่อจะมาจีบ เค ดี บี เควินเดอบรอยน์นะครับ รายงานข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่าแมนซิตี้เตรียมพร้อมนะสำหรับข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียที่จะเข้ามาหาเควินเดอบรอยน์หลังจากเดอบรอยน์เนี่ยยังไม่ได้เริ่มพูดคุยสัญญาใหม่กับทางแมนซิตี้ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีอย่างเดอบรอยน์นะครับถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่จะช่วยยกระดับลีกได้แล้วก็รายงานก็บอกว่ามีการเพิ่มความพยายามนะที่จะพาเขาออกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป สัญญาของเดอบรอยน์จะหมดลงหลังจบฤดูกาลหน้าครับและเขายังไม่ได้ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับแผนการของอนาคตเขาเลยขณะที่การพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่กับทางแมนซิตี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขึ้น เดอบรอยน์ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งให้กับแมนซิตี้ตั้งแต่คัมแบ็กกลับมาจากการผ่าตัดเอ็นหลังหัวเข่าทำไปเจ็ดแอสซิสต์แล้วก็สองประตูจากเจ็ดเกม มีสี่ผู้เล่นที่อยู่บนม้านั่งสำรองไม่ได้เล่นนะครับซึ่งตอกย้ำผลกระทบที่เขามีต่อทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามากๆแต่เดอบรอยน์ครับก็ได้พักในเกมกลางสัปดาห์ที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยอาการตึงที่เอ็นหลังเข่าคาดว่าเควินเดอบรอยน์ครับจะเดินทางร่วมกับแมนซิตี้ครับไปเยือนบอร์นมัธในวันนี้ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับลูตันใน เอฟ เอ ครับรอบที่ห้าในวันอังคาร ทางด้านของไมเคิลเอเมนาโลครับผู้อำนวยการกีฬาของโปรลีกซาอุดิอาระเบียเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาชมการซ้อมของแมนซิตี้ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกก่อนวันคริสต์มาสแหละขณะที่เดอบรอยน์กลับมาซ้อมหลังจากพักไปห้าเดือนนะครับ เอเมนาโลเนี่ยซึ่งเป็นคนเซ็นสัญญากับเดอบรอยน์จากเกงมายังเชลซีเมื่อปี สองพันสิบสอง ตอบรับคำเชิญให้เข้ามาชมและยังนั่งเคียงข้างผู้อำนวยการกีฬาของแมนซิตี้อย่างซิกกี้เบเกริสไตน์นะครับ กองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบียถือหุ้นใหญ่นะครับของอัลอิตติฮัด อัลอาลี อัลนาเซอร์ และก็อัลฮิลาลโดยหนึ่งในสี่ทีมเนี่ยมีแนวโน้มมากที่สุดที่ได้ตัวสตาร์ดังระดับโลกอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับ เราต้องบอกว่าแมนซิตี้เขาเคยทำธุรกิจกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียมาแล้วนะครับในซัมเมอร์โดยทั้งริยาดมาเรสแล้วก็เอเมริกลาปอร์ตเลือกย้ายไปอัลอาลีแล้วก็อัลนาเซอร์ตามลำดับด้วยค่าตัวรวมห้าสิบสี่ล้านปอนด์นะครับแล้วเควินเดอบรอยน์ อนาคตจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า จ้องอยู่สำหรับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ อยากจะได้เควินเดอบรอยน์ครับไปเสริมความแข็งแกร่งเชื่อกันว่าเดอบรอยน์จะสามารถยกระดับลีกให้สูงขึ้นได้ ผลแล้วก็ อิทธิพลของเดอบรอยน์เนี่ยสูงอยู่แล้ว ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเควินเดอบรอยน์ยังไม่ได้เริ่มพูดคุยสัญญาใหม่กับแมนซิตี้ คอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม